โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ช่อง Logo leo king นะครับผม ก็สวัสดีปี 2026 กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ใกล้จะเข้าตรุษจีนกันแล้ว นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน1เดือนเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมวันนี้นะผมก็จะมารีวิวการ์ดdinomaster นะผม ก็เป็นการ์ด dinomaster ที่รีมาจากชุดไอ้ starter หรือกล่องไอ้69 บาท นั่นแหละนะครับก็คือชุดนี้เลยเป็นการ์ด dinomaster ชุดRestarter Deck นะครับผมมันจะมีทั้งหมด6กล่อง ด้วยกันนะผมเอ๊ะ6กล่องหรือ5กล่องว่าผมไม่แน่ใจถ้าผมบอกไม่ถูกก็ขออภัยกัน ได้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ด้านบนนะผมว่าชุดนี้มันมีกี่กล่อง ซึ่งกล่องที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะผมนี่เลยเป็นกล่อง เป็นชุดเอ๊ะจะเรียกว่ากล่องหรือว่าชุดดี <laughs> เอาเป็นว่าผมเรียกว่ากล่องก็แล้วกันนะผมเป็นกล่อง DESTRUCTIVE Wave Deck หรือว่า deck คลื่นทำลายล้างนั่นเอง นะครับ แต่ภาษาอังกฤษผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดขอไปกันได้แล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งผมซื้อมา3กล่องนะผมถามว่าเอ้ยทำไมซื้อมา3กล่องคือ ผมเนี่ย จะซื้อเก็บเอาไว้จัด deck เผ่าสองขานะผมเดี๋ยวโอกาสหน้าผมอาจจะได้ทำ deck เผ่าสองขาให้ ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะผมแต่ว่ารอของครบก่อนนะผม ก็ผมเพิ่งสั่งจากShopee แล้วเขาเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะสดๆร้อนๆเลยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย ชุดนี้มันกล่องอยู่ที่79บาทนะผมแต่ว่าผมซื้อในShopee ราคามันอาจจะแรงนิดนึงนะผมประมาณ89บาทนะผมแต่ก็ยังดีนะผมที่เราซื้อ3กล่อง เราจะได้ซอง คุมการ์ดหรือว่าซองใส่การ์ดนั่นแหละตอนนี้ผมเคย คลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวกล่อง power นะผมก็ได้ซองคุม sleeve เอ๊ะจะเรียกว่าซองคุม sleeve ดีไหมซองใส่การ์ดดีกว่านะผม มันเหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าจะให้ไปซื้อในเซียดบุ๊กเนี่ยมันก็คงหาซื้อ ไม่ค่อยได้แล้ว เนาะสำหรับ dinomaster นะผมบางใบเนี่ยเขาอาจจะเลิก ผลิตแล้วนะผมก็แอบ เสียดายเหมือนกัน นะครับผมก็สงสารคนที่หัดเล่น dinomaster ใหม่ๆเนาะถึงแม้ว่า dinomaster เนี่ยจะออกมานานประมาณ10 กว่าปีแล้วนะผมแต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะผมสำหรับการ์ด dinomaster มาเรามาเริ่มดูรายละเอียดกล่องกันเลยเสียเวลาไปมากแล้วเราจะมารีวิวเราจะมาแกะกล่องนึงก่อนนะผมส่วนที่เหลือเอาไว้ นะผม โอเค หน้ากล่องก็จะเป็นพระเอกของเราเลยนะผมไทแรโนซอรัสหรือว่า T-Rex นั่นแหละนะผม ด้านโอเค ผมค่อนข้างชอบกล่องนะ กล่องเขาสวยมากนะผม ด้านหลังนะผมเขาก็จะบอกว่าการ์ดเนี่ยมีชื่ออะไรกันบ้างนะผม สำหรับเด็ก12บวกขึ้นนะผมมันก็คือ12ปีขึ้นนะผม โอเค กล่องนี้นะผมมันจะมีทั้งเผ่าสองขาแล้วก็เผ่าสัตว์น้ำนะผม ใครที่ตามชุด starter เผ่า สองขา69บาท ไม่ทันนะไม่ทัน นะครับ แนะนำให้ซื้อชุดนี้ได้นะผม ถ้าเราซื้อชุดนี้ครบ3กล่องเราก็จะสามารถ เอาไปเสริมได้ทั้งที่เผ่าสองขาแล้วก็เผ่า สัตว์น้ำนะผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลยนะผมเดี๋ยวผมขอตัดภาพไป นะครับ โอเคแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแกะจากตูดนะ จริงๆจะแกะจากด้านบนหรือว่าแกะจากตูดก็ได้นะผม แต่ว่าแกะตูดมันจะออกง่ายกว่านะผม อันนี้เป็นคู่มือกติกาเก่าแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ กลุ่ม Dinomaster ขับให้นะผม ตอนนี้เขาก็ได้ ปรับปรุงกฎไปเป็นที่ มันจะเรียกว่ายังไงดี ตอนนี้นะผมเขามีกฎกติกาการเล่นเนี่ยยังเหมือนเดิมนะผมแต่เปลี่ยนไปตรงที่มี Commander Support เข้ามาด้วย แล้วก็มี deck เนี่ย จะเปลี่ยนไปนะผม โอเค อ่ะก็ขอข้ามไป มาดูที่ตัว deck กันเลย deck ก็มีมาให้30ใบเหมือนเดิมนะผม โอเค นี่เลยนะผม ใบแรกนะผมไทแรโนซอรัสหรือว่า T-Rex ของเรานั่นเองนะผม เป็นเผ่าสองขาที่ค่อนข้างส่วนตัวผมค่อนข้างมีประโยชน์นะผม อ่ะ เอฟเฟกต์นะผมบอกว่า เมื่อโจมตี Fast Run นะผมก็คือการ์ดที่ ไดโนเสาร์ที่เพิ่งลงมาในสนามเนี่ยจะยังสั่งโจมตีไม่ได้นะผมต้องรอระยะ turn นะผม แต่ถ้าเป็น Fast Run เราสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะผม มันตัวนี้บอกว่าเมื่อเผ่าสองขาทุกไปโจมตีเนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้น200จนจบ turn นะผม โอเค ถือว่าเป็นเผ่าสองขาที่ support ค่อนข้างที่จะดีนะผม ถึงแม้ว่าค่าไล่พี่แกจะสูงมาไปหน่อย แต่ก็ค่อนข้างใช้ได้นะผม ค่อนข้างที่จะ support กับเผ่าสองขาค่อนข้างดีเลยนะผมเขาให้มา1ใบนะสำหรับ T-Rex นะครับ กล้องเห็นหรือเปล่า ต่อไป Therizinosaurus นะผมมันไอ ผมจะอ่านแค่เฉพาะบางใบนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ Therizino เขาให้มา3หรือเปล่าอ่ะข้าม เอาไว้ก่อน ต่อไปดัมบี้แรปเตอร์นะผมเป็น เผ่าสองขา ตัวจิ๋วประจำ deck นะผมดัมบี้แรปเตอร์ตัวนี้บอกว่าเมื่อเข้ามาในสนามนะผมสามารถหาการ์ดที่ชื่อแบมบี้ จากกองการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เอาขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดนะผมเป็นตัวตั้งบอร์ดนั่นเองนะผมเขาให้มา2ใบนะสำหรับแบมบี้แรปเตอร์ <coughs> <coughs> ต่อไปคาโนทอรัสนะผมไอตัวนี้มันบอกว่า skill นะผมใช้2 DP นะผมทิ้งเผ่าสองขาหนึ่งใบแล้วก็ทำให้เผ่าสองขาอีกฝ่ายเนี่ยลดพลังโจมตีลง300ก็ถือว่าเป็นตัวที่ลดค่อนข้างที่จะแรงแรงอยู่นะ เรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งเลยก็ว่าได้นะผมพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเยอะกว่าทีเล็กอีกนะผม โอเคเขาให้มา3ใบนะสำหรับคาโนทอรัสนะผมเป็นตัวแท้งของเผ่าสองขาเลยก็ว่าได้นะผม ต่อไปคอมซอกนาทัศนะผม ให้มา2ใบ ยูท่าแรปเตอร์ให้มา2ใบ ต่อไปนะผมใจแกนโนโตซารัสนะผมหรือจะเรียกจิกแกนโนโตซารัสก็ได้นะผมแล้วแต่จะเรียกเลยนะผมตัวนี้ก็เป็น fast run เหมือนกันนะผม ใบนี้มันบอกว่าจะไม่ตกเป็นเป้าหมายจาก skill จากไดโนเสาร์ที่มีพลังโจมตีน้อยกว่านะผมก็คือไดโนเสาร์ที่พลังโจมตีน้อยกว่านะจะทำอะไร มันไม่ได้นะผมต้องมากกว่า ถึงจะส่งผลได้นะผมเอาไว้มาต้านพวกเผ่าไอสัตว์น้ำได้นะผมเพราะว่าเผ่าสัตว์น้ำเนี่ยเป็นเผ่าที่เน้นการใช้ skill แล้วก็เน้นสภาวะเป็นหลักนะผมเขาให้มา1ใบนะผม โอเค ตัวเผ่าสองขาก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูเผ่าสัตว์น้ำกันเลย มาที่เผ่าสัตว์น้ำกันต่อเลยนะผม ไฮโดซีไอทุย <laughs> ไฮโดทีโอซารัสเขาให้มา1ใบนะผม ต่อไปนะผมนี่เลยไลโอโพลดอนนะผมไอตัวนี้มันบอกว่าเอฟเฟกนะผมถ้าเรามีไดโนเสาร์ที่ติดสภาวะผิดปกติอยู่ในสนามเมื่อโจมตีไดโนเป้าหมายหนึ่งใบนะผมจะได้รับสภาวะสับสนหนึ่ง turn นะผม ก็มันพอดีเลยผมจะเอาไปเสริม deck เผ่าสัตว์น้ำนะผมมีเผ่าสัตว์น้ำอยู่นะ ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะผมโครโนซอรัสนะผมมันไอตัวนี้มันบอกว่าเอฟเฟกนะผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีหรือโจมตีไดโนที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้จะได้รับสภาวะบาดเจ็บลดพลังโจมตีลง200แล้วก็ skill นะผมใช้3สั่งให้ไดโนหนึ่งตัวติดสภาวะบาดเจ็บลด attack ลง200ให้มา1ใบ ออฟทันโมซอรัสให้มา1ใบ ไฮโบดัสให้มา2ใบนะครับ โอเค ตัวเผ่าสัตว์น้ำก็มีประมาณนี้แหละ โอเค เรามาดูที่การ์ด action กับการ์ดเอเกราะกันเลยนะผม ใบแรกนะผม Earthquake นะผมเป็นใบสามัญของใครหลาย ๆ คนเลยนะผม ต่อไปสึนามินะผมเป็นใบสามัญของเผ่าสัตว์น้ำนะผม ให้มา2นะ Acid Rain เอ Acid Rain ฮะ ให้มา2ใบเออถูกแล้ว <laughs> Volcano Gas เพิ่มครับพลังโจมตี700นะผมให้มา2ใบ Front of Armament ใบนี้ให้มา2นะ Thunderbolt ให้มา1ใบ Moon Control 1ใบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะผม Power of Destroy นะผมให้มา1ใบ โอเค ตัวการ์ดข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ deck คลื่นทำลายล้างนะผมขอเรียกคำว่า deck คลื่นทำลายล้างเลยก็แล้วกันนะผมเรียกง่ายดีนะผม ก็โดยรวมๆแล้วนะผมการ์ดใน deck เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับคนที่ อยากได้ อะไรเผ่าสองขากับเผ่าสัตว์น้ำ ไปเสริม แนะนำกล่องนี้เลยครับ คลิปนี้อาจจะแบบว่าสั้นไปนิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับdinomaster ชุดนี้นะผม เดี๋ยวโอกาสหน้า อย่างที่ผมพูดไป ตอนใน เปิดคลิป นะครับ ถ้าอะไรผมครบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัด deck เผ่าสองขาให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับอ๋อลืมบอกไปเลย ถามว่า3กล่องนี้หมดไปเท่าไหร่นะผม จริงๆแล้วเนี่ยผมหมดไป305บาทนะผม แต่ว่าผมซื้อไอ้การ์ดไอ้ Volcano Field แบบแยกมาด้วยนะผมก็อันนี้ใบละ50กว่าบาทนะผมรวมกันเป็น390กว่าบาทนั่นเองนะผม โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับการ์ด dinomaster ชุดนี้นะผม ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวการ์ด dinomaster ชุดไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ไว้สามารถคอมเมนต์มาไว้ ด้านล่างได้เลยนะผม ถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้อง ถ้าผมพูดลิ้นพันกันหรือว่าพูดแบบ ซ้ำๆผมต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานมันก็เป็นแบบนี้แหละนะผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะผมคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลา กันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ